ด้วยดีไซน์ที่ดูสวยงาม ถ่ายทอดความภูมิฐาน ผสมผสานกับความทันสมัยอย่างลงตัว เปิดพิกัดบ้านสไตล์ปั้นหยาโซนสันทราย บ้านหลังนี้มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ จอดรถได้ 2 คัน มีพื้นที่ 57 ตารางวา พาไปชมในตัวบ้านกันค่ะ ภายในบ้านมีพื้นที่กว้างมาก เพดานสูงโปร่งโล่งสบาย อากาศถ่ายเทสะดวก เขาจัดสรรพื้นที่ใช้สอยอย่างลงตัว และห้องทุกห้องก็ยังจัดเป็นสัดส่วนเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งาน บ้านหลังนี้เป็นบ้านนอกโครงการคุณภาพ ที่ใช้วัสดุคุณภาพดีเกรด A ทั้งหลังเลยนะคะ เขาให้ไปในราคาสุดคุ้ม พร้อมกับของแถมอีกมากมายหลายรายการ ฟรีโอน ฟรีมิเตอร์น้ำ ฟรีมิเตอร์ไฟ ฟรีเคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจาน ฟรีปั๊มน้ำ ฟรีแท็งก์น้ำ ฟรีสนามหญ้าหน้าบ้าน ฟรีแอร์หนึ่งเครื่อง ฟรีเครื่องทำน้ำอุ่น 2 เครื่อง และฟรีต่อเติมหลังบ้านค่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ รีบติดต่อเราเข้ามาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ